นี่ไง
เฮ้ยทุกคนผมเอาของมาฝาก
ไม่เห็นตอนนี้เดิน
ทุกคนผมเอาของมาฝาก
อะไร
เป็นไรวะ
ผมลากพี่เบนมา
มันไม่มีที่ตรงไหนเนียนหรอกสำหรับไอเนี่ย
ไอ้ฟ้ากลัวคนมาให้เว้ย
เดี๋ยวพี่ จริงนะไปแล้วก่อนไปแล้ว
7
ฟ้าฟ้าฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
2 1
ห้องน้ำมาแล้วตัวกูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย มาสิ
อะไร
ลมมันแรงกว่าไอ้เนี่ยไอ้อันนี้มันตกลงมาข้างล่าง อันนี้มันตกลงมาข้างล่างลมมันแรงกว่า
พี่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดจุดเห็นพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่บอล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 
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนผมจะบอกที่อยู่ว่าเขาเดินพี่
มา
พี่ เดินโต๊ะเนี่ยพี่เลี้ยวขวาเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปแล้วมันตามมาแล้วมันเอาพวก
พี่เลี้ยว พี่อีกคนนึง
ขอบคุณครับที่บอก
อยู่ไหน
พี่บอล พี่บอลพี่
บอมนิ่งไว้บอม
โอ้ยพี่ติดพี่ไม่สามารถบินมาดูได้
ในเกเหล
พี่บอลพี่
ฮะ
พี่บอล
เนียนไหม
นี่เหรอ
อยู่เฉยก็เนียนอยู่
นี่เหรอใช่
พี่บอลพี่บอลผมกลัวพี่บอลเขามีปืนพี่บอลเขามีปืน
มีตีน
ปืนอะไรปืนอะไร
แต่ต้องรอด
ปืนลูกซองพี่เมื่อกี้ปืนลูกซองเขา reload ปืนลูกซองเฮ้ยพี่บอลผมว่าเราจะต้องเกิดเป็นของที่คู่กันได้แน่นอนเลยวะ
แน่นอนพี่เป็นกองขยะ
ผมเป็นท่อน้ำ
คู่กันช่วย
บินหาเลยกูอ่ะ
บินหาเลย
เทพทูอ่ะ
โอ้โหไอพวกมี jetpack
เออ
ผมก็บินได้นะนี่ไงถอดวิญญาณออกมาบิน
เห็นได้เลย
โอ้โห ไอ้บอม
ไปเล่นตาหน้าแล้วบอมเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ไหนกันคะ
ขอเดินก่อนขอเดินก่อน
เล่นนะ
ขอเดินเล่นก่อน
เห็นเลย
ขอเล่นด้วยนะ
อยู่แถวเนี้ย
ข้าอยู่ที่สูง
เฮ้ยมันหายากอยู่นะ
เขาหลอกเขาหลอกพี่เขาหลอก
โอ้ยอพีจียัดแค่
ไม่อยู่มืดเนี่ยพี่ว่ามันอยู่มืดเนี่ย
ผมว่า ผมว่าชะตากรรมไอ้บอมมันจบแล้วว่ะ
เฮ้ยยังรอดอยู่
มึงรอดได้ไงวะ
ไม่มีว่ะอยู่ไหนวะ
มุมมืดมุมมืด
แล้วเขาก็ใจดีด้วยนะ
มุมมืด
เชี่ยไม่เห็นเลย
คือมันไม่เห็น
แป้ง
ผิว
ว่า
เราจะฆ่ามันให้หมด วิชาตาเยี่ยวของพี่มอนใช้ซะ
ตาเยี่ยว
ระวังแสบตานะ ในวิชาพี่ไม่เป็น
คือถ้าผู้ไม่บรรลุมาใช้นี่คือแบบอ้าตากู
จะแสบตามันควบคุมไม่ได้
เอาล่ะ
ไม่ต้องไหม้เนี่ยมันก็มาฆ่ากูบอกเลย
เออใช่
มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มาไม่น่ารอดอ่ะ
แย่กว่าที่ไม่ได้ของบอมอีกพี่
คือเราไม่เห็นพี่เบนว่ะ
โน
โน
พี่เป็น
โนโอ้
เปลี่ยนไปแล้ว
พี่เบนอยู่ไหน
โนโน
เปลี่ยนไปแล้ว
โน
พี่เบน
ไว้ติด
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่พี่เบน มึงไม่ใช่พี่เบน
ว้าว
โดดเล่นเลย
เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เล่นอะไรกัน
เอาพี่มอนพี่เบนรอดป่ะ
อันแน่
พี่
อันแน่ พี่มอนอยู่ไหน
รอดเฉยว่ะ
พี่มอนอยู่ไหนพี่มอนพี่มอนพี่มอน
ไปแล้วพี่กลับบ้านโป่ง
พี่มอนพี่เป็นคู่หูผมพี่ต้องให้ผมพี่ต้องโดนผมฆ่าเท่านั้น
พี่กลับบ้านไปแล้ว
ไม่เชื่อบ้านพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ไปตอนนี้ไม่ได้หรอก
พี่กลับ
ไม่มีทางออก
ถิ่นของพี่
พี่ต้องโดดลงไปข้างล่างเลยนะแล้วพี่ก็ไปขึ้นรถเมล์
เอ้ยพี่มอนอยู่ไหนวะ
พี่ขึ้นรถเมล์กลับบ้านไปแล้ว
จริงพี่มอนก็อยู่กับผมแหละเมื่อกี้
หายไปหมด
เอ้ย
ลอยบนฟ้าตั้งนานไม่เห็น
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ใครวะ
นิวเคลียร์
โอ้โห เจอเลยกว่านี้แล้วแบบมีคนที่เป็นคนมีคนคอนท่าสองคน
เช็ดแม่
เฮ้ยเงียบเลยพี่
เนี่ย
ก่อน
ชิบหายแล้วกูจะอยู่ยังไงเนี่ย
ด่านนี้ไม่มีน้ำนะกูบอกเลย
เฮ้ย shut up
เพียงสบตา พี่บ้านไม่เอากับเลย
พี่จะสอนวิชาใช้ตาเยี่ยว
ตายเยี่ยวตายเยี่ยว
ตาเยี่ยว
ไปละ
เราต้องหลีตาลง 40% นะ
40% เลยเหรอวะพี่
ใช่
เอางานเลยนะ
ไม่เห็นอะไรอาจจะไม่เห็นอะไรอีก
จากไม่เห็นอะไรก็จะไม่เห็นอะไรอีกเลย
เออ
นั่นแหละตามกันไป ตามกันไปนะ ตามกันไป
ตอนนี้อะไรป่ะ
พี่เบนรถคันนั้นเสียต้องลงไปดูข้างล่าง
เอ้ยเดี๋ยวพูดแบบนี้เลย แล้วหลบอยู่ไอ้เหี้ย
กดพีนะพี่ว่าอย่าเพิ่งยิงนะ
มาดี จัดมาดี
ยังไม่เห็นแป้งเลยแป้งก็เนียนอยู่นะ
เบี้ยวพี่เทมเบี้ยว
ฮะ
เบี้ยวเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว อ่ะตรงยังตรงยัง
ตรงแล้วพี่ตรงแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้หรอวะ
เขาบอก
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วล่ะ
หิวอะไร
นิวเคลียร์มันยังรอดอยู่ไหมวะหรือมันตายแล้วอ่ะ
ไม่รอด
เชื่อกูยิงกูแล้ว
เหมือนพี่เบนที่เขา
แต่อย่างน้อยผมก็รอดว่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้
ตรงนี้ไม่ของเลย มึงรอดแน่มึงรอดแน่เพื่อนไปไปไป
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เฮ้ยกูรอด เนี่ยกูวินแล้วเนี่ยชนะแล้ว
กูจะตายอยู่แล้วกูเพิ่งเห็นเลือดตัวเอง
เนี่ยพี่ม่อนพี่อ่ะใช้ตาเยี่ยวไม่ได้หรอกเว้ยถ้าพี่ไม่มีผมอ่ะ
ไหนไหนไหนบึ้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 น อยู่ไหนกันวะ
ที่ล่าสุดที่พี่รู้สึกว่าพี่อบอุ่นใจอ่ะ
ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนตานี้ใครเป็น
ผมกับมิว
ไอ้ฟ้านี่กูจะเอามึงใส่เข้ามาด้วยเพราะมึงเป็นสิ่งที่มึงควรจะอยู่ในตัวกู
ถังขยะเลย ใช่เลยเนี่ย
เฮ้ย
นะหมิว
โอเคทัน
ทำลายสถิติใหม่นะหมิว
อ่า
ทำลายสถิติดิ
มัน
เปิดไฟก่อนไม่เห็น ขั้นแรกเปิดไฟก่อน
พี่เบน
เดี๋ยวนะ double เหรอพี่เป็น double
มันควรจะมีอันเดียวเว้ยพี่มันควรจะมีอันเดียว
คู่เหมือนมึงนั่นแหละมึงก็เป็นคู่อ่ะ
เอ้ยของผมเป็นคู่เรื่องปกติเว้ยแต่ของพี่ยังไม่ปกติ
มันก็ปกติไอ้เหี้ย
พี่แล้ว
พี่สั่นทำไมวะ
พี่แล้วเดี๋ยวจราจรมีปัญหานะเว้ย
ทำไมเพื่อนพี่สั่นอะ
จราจรมีปัญหา
พี่อยากรอดไหม พี่อยากรอดไหม
อะไร
ไม่
ใช่
ไม่
มึงพูดถึงจราจร
อะไร ไม่นึกว่ามันจะหันมามองฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยเชี่ยพวกเราแม่งอยู่ที่เดียวกันหมดเลยวะ
เอ้ยมุมมืดไปเนี่ยสำรวจมุมมืดกันไฟไม่ค่อยสว่างอะไร
มับ โอ้โห มึงฆ่ากูเลย มึงฆ่ากูเดี๋ยวนี้
เชียร์บอลเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ้าวมีคนสืบทอดเจตนารมณ์พี่วะพี่เบน
เออปล่อยมันอยู่ไหม
หาที่มันแปลกๆกว่าชาวบ้าน
พี่ม่อน
ว่าไง
มันควรจะวางไว้ที่พื้นเหรอวะพี่
พี่ขึ้นไปไม่ทันวะ
ไม่ใช่ว่ามันต้องแขวนไว้เหรอพี่เนี่ย
เอาไปอยู่มุมมันไม่ท้าทายไงเราต้องทำ
ต้องท้าทายต้องอยู่กลางถนน
ต้องมัน create อ่ะ
เฮ้ยพี่แปะ
เด็กน้อยจะอยู่ตรงมุมอ่ะ
แปะข้างรถเลยพี่แปะข้างรถ
รถคันนี้เหรอ
ใช่พี่แปะไว้แปะเอ้ยนั่นแหละ
เนียนอยู่
เนี่ยอยู่นาเนี่ยแปะไว้
นิดชิดอีกนิดได้ไหม
ไม่ได้แล้วอ่ะทันละ
มันชิดได้แค่นั้นนะเฮ้ยมีคนปากกลัวมีคนปากกลัวหนีเว้ย
ปากกลัวหนี
เขาเลือกที่จะใช้วิถีแห่งการวิ่งหนี
ปากกลัว
อยู่นิ่งๆก็ยิงไม่โดน อยู่นี่เขาหายกันไปไหนหมดเลยเนี่ย
ไอ้บอม
หายกันไปไหนหมด
มึงรู้ป่าวว่าตรงนี้ไม่เคยมีคนตายอ่ะ มึงรู้ป่าวว่าตรงนี้ไม่เคยมีคนตาย
วิญญาณมันเฮี้ยนนะตรงเนี้ยไอ้บอม
วิญญาณเฮี้ยนเลย
วิญญาณก็เฮี้ยนนะมึงไม่เจอรับรอย
ตรงนี้มันเคยมีคนตายนะเว้ยบอม ตรงนี้มันเฮี้ยนนะเว้ย
แม่งรอดเนี่ยนะรอบเนี้ย
ไอ้ฟาร์มไม่เห็น
อันต่อ
โอ้โหไม่เห็นจริง
เนี่ยตรงนี้มันเคยมีคนตายเว้ย
ยิงไปแล้ว
ทางด้วย
เฮ้ยผมยิงไปแล้วมันไม่โดน
จริงมันเคยมีคนตาย
โอ้โหโอ้โห
พี่เก็บ
แต่ละคน
เอาจริงผมปกติผมก็จะไม่รอดอยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่ปิดทางไม่ปิดทางมาเลย
เดี๋ยว
ผมไม่รอดว่ะ
ป้าไปปิดฝ้าไปปิดไว้ถ่วงเวลาไว้
อะไรวะเนี่ยแต่ละคนแต่ละทาง
เวลาเพื่อนไว้
คอนเทนต์ฟ้าคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ มานี่เดี๋ยวกูช่วยดัน
เฮ้ยลบช่วยเคไม่ได้
ช่วยดันช่วยดันช่วยดัน
ดัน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  มาโอเค
สารคีกันชิบหาย
ลบออกไปทุกคนออกไป
โอ้ยออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
พี่แย่แล้ว
มันติด
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เย้ไหน
ห้ามออกนะครับทุกคนจ่ายค่าผ่านทางก่อน
เนี่ยข้าวผ่านทางกูไอ้เหี้ย
ไม่ทุกคนเหล่าพันธมิตรตายห่ากันทีละคน
เมื่อกี้กูได้ยินเมื่อกี้กูได้ยินเสียงระเบิดแบบ
ยังหลุดแล้ว ตายไปสอง
ข้าวผ่านทางไงเหี้ยลูกกระสุนน่ะ
เมื่อกี้พี่งานพีจีพี่อาจจะได้สัก3 คนเลยนะ
เอ้ยเหรอ
ป้าพูดเหมือนกันแหละไม่มีหรอกผมก็แค่อุทาหรณ์มัน
อุทาหรณ์อุทาหรณ์เฮียอะไร
อุทานขึ้นไปเฉยผมแค่พูดออกมาเฉยมันไม่มีหรอกพี่
โอ้ยหัวปีหัวปีว่ะหัวปีว่ะ พี่ม่อน
พี่ลองยิงยัดเข้าไปพี่อาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้
พี่ม่อน
ลองไหม
พี่ม่อนพี่
พี่เบนพี่เบนมาดูอะไรนี่หน่อยดิพี่เบน
เห็นละเห็นขยับแล้ว
พี่ม่อนไม่
รู้จักระเบียงจุ๊กหรือเปล่า
มึงจะอยู่นิ่งๆจะโดนลูกตะกั่ว
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ผมว่าไอ้นั่นไม่ใช่ลูกตะกั่วนะพี่ไอ้นั่นหัวปีน่ะ
พี่ยัด RPG พี่อาจจะเจออีกหนึ่ง
อันนี้ก็เล้าเหลือ สักหน่อยก็ได้ไหม
มึงจะให้เสีย RPG ให้ได้ใช่ไหมไอ้เหี้ย
สักหน่อยก็ได้นะ
ขยับซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยหันซ้ายยิง
เฮ้ย
จะเอาไม่ได้เหรอ
ก็จะเล้าหรือจังเลยเนี่ยฮะทำไมยังไง ฮะพวกท่านน่ะ
ไหนหมีวอนหนูขอคุยกับมันเดี๋ยวหนูขอคุยกับมันเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ขอขึ้นไปได้ปะ
จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
ของมันขี่ไปพร้อมกันจักรยานที่ดี เอ้ยไปไหนแล้ว
ไอ้หนู
เหลือใคร อ้าวเหลือหนูคนนั้นเหรอ อ๋อ
โดนล้อมแล้วพี่โดนล้อมแล้ว
ร้อนแล้วเหรอ
แล้วพี่
รับแล้ว
ไม่นะ
หนูคนนั้นน่ะ
ช่วยโม้หน่อยช่วยโม้ช่วยโม้หน่อยช่วยโม้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
พี่เขาล้อมพี่แล้ว
เฮ้ยไม่นะ
นะเนี่ยเขาเป็นลมจริงเลย
ฉันกลัวเหลือเกิน เอ้ยเฮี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 ย
เป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่ผมถึงปลากลัวได้ไหมครับพี่จะก่ายแล้วแต่ในเกมนี้พี่โคตรเก่งเลยว่ะ
อุ้ย
จักรยานเหรอ
ใช่แล้วล่ะ จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน
จักรยานไม่จักรยานถ้าพี่กด jetpack พี่อยากจะเจอก็ได้
ไหนวะ
เดี๋ยวใหญ่ว่าผมหาของนี้
แต่
เดิน
เดอะ
โอ้โห
What the โคตรบ้า
เนี่ยไม่พูด
ตอนแรกพี่เทมอยู่ตรงที่พี่มอนตาย